นอกจากจะส่งเครื่องถึงที่ CGS มีอะไรให้อีก รู้ไหมคะว่านอกจากจะส่งเครื่องถึงหน้าบ้านหน้าโรงงานกันแล้ว งานของ CGS ก็ไม่ได้จบแค่นั้นนะคะ เรายังมีการติดตั้งโดยช่างผู้เชี่ยวชาญให้อีก เพราะว่าเครื่องจักรไม่ว่าจะถูกหรือแพงก็ควรได้รับการติดตั้งที่ถูกต้องจากผู้รู้จริง ถึงจะใช้งานได้ดีและที่สำคัญต้องปลอดภัยใช่ไหมล่ะคะ
อ่ะลองไปเหยียบดูครับ ลองเหยียบดู
ติดตั้งเสร็จถ้าลูกค้าไม่มีพื้นฐาน ไม่เคยใช้งานมาก่อน เราก็มีทีมมากประสบการณ์ไปสอนการใช้งานให้อีก ทั้งเรื่องระบบเครื่อง และวิธีการเย็บให้ออกมาสวย ทีมเราซีเรียสเรื่องนี้มากเลยค่ะ เพราะคงไม่มีใครอยากเสียเงินซื้อเครื่องไปแล้วได้ชิ้นงานแย่ๆหรือได้เครื่องที่ใช้งานไม่ได้หรอกใช่ไหมคะ
ถ้ามองหาเครื่องจักรงานการ์เมนท์แล้วยังไม่ได้มีใครในใจ ลองแวะมาปรึกษา CGS ก่อนได้นะคะ